ใครอีกแฉนักร้องลูกทุ่งดัง ตั้งตนเป็นเท้าแชร์ทุเรียน ไฮโซดังสูญ 8 ล้าน เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะครับ นายเกรียงไกรมาศ พจนสุนทร หรือเคนโด โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ชื่อเคนโดช่วยด้วยระบุว่า นักร้องลูกทุ่งดังตั้งตนเป็นเท้าแชร์ทุเรียน ไฮโซดังเสียท่า ลงไป 8 ล้าน รวยจากขายกระเป๋าแบรนด์เนมปลอม จ่อแจ้งความเร็วๆนี้ จากกระแสในโซเชียลเริ่มสงสัยว่านักร้องดังคนนี้คือใคร ที่ตั้งตัวทำธุรกิจแชร์ทุเรียน โดยจะโน้มน้าวให้นักลงทุน ลงเงินซื้อที่ดินแถมสวนทุเรียน การันตีซื้อผลผลิต และการันตีรายได้ต่อปี 4-5 ล้าน พฤติการของเธอคนนี้จะเข้าตีสนิทกับไฮโซหลายคนที่เป็นเรื่องราว คือไปหลอกล่อไฮโซดังให้ลงทุน 8 ล้านบาท ภายหลังมีการเคลียร์เพราะกลัวเป็นข่าวดัง จนเกิดเรื่องหลังจากที่พิสูจน์แล้วว่าโครงการนี้ไม่มีจริง แถมนักร้องลูกทุ่งท่านนี้ยังแอบอ้างว่าโครงการนี้เป็นของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ชื่อดังแห่งหนึ่ง จึงทำให้เกิดความน่าเชื่อถือจนไฮโซดังหลงเชื่อ และเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายที่หลงเชื่ออีกหลายคน เพราะในคลิปวิดีโอปรากฏคำพูดของนักร้องดังว่าต้องการ 30 ล้าน และยังย้ำเสมอว่าผลตอบแทนปีละ 4.8 ล้าน พฤติการของนักร้องคนนี้จะเข้าไปตีสนิทไฮโซคนดังและกล่าวอ้างว่าสนิทและเอาเครดิตคนดังไปโพสต์แอบอ้าง แถมยังนำเครื่องเพชรของไฮโซดังไปใส่ทำคอนเทนต์อวดรวย เพื่อให้คนเชื่อว่าเป็นนักธุรกิจร่ำรวย แต่แท้ที่จริงไม่ใช่เพชรของตัวเอง แต่เป็นของไฮโซดังทั้งหมด สืบไปในเชิงลึกนักร้องลูกทุ่งคนนี้ยังมีการเปิดเพจขายกระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งมีผู้เสียหายหลายคนที่รับกระเป๋าไปแล้วเป็นของปลอม นักร้องรายนี้พยายามเคลียร์เงินกับคนที่รู้ทันว่าเป็นของปลอม เรื่องจึงเงียบ แต่ตอนนี้น่าจะอุดไม่อยู่แล้ว เพราะผู้เสียหายหลายคนเริ่มไม่ยอม และดูจากคลิปไลฟ์สดกระเป๋าที่ขายก็ปะปนของปลอมทำให้บางทีลูกค้าก็ดูไม่ออก และยังตั้งสำนักอวดอุตริให้คนหลงเชื่อว่ามีอาคมวิชา สร้างความน่าเชื่อถือว่าตนคือร่างทรงวิเศษทำให้มีคนนับถือ แล้วเอาความเป็นอาจารย์ไปทำธุรกิจข้างต้น ทั้งทุเรียนกระเป๋า และสร้างโปรเจกต์ต่างๆ เร็วๆนี้ผู้เสียหายทั้งวงการทุเรียนกระเป๋า จะแจ้งความดำเนินคดีฉ้อโกง หมิ่นประมาท เช็คเด้ง และอีกหลายกรณี ติดตามกันยาวๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ